สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนมาพบกับสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวดอยสิมาถ่ายทอดนะคะแล้วก็ให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทุกท่านนะคะที่มาส่งกำลังใจสาวดอยนาแกนะคะมาดูวิถีชีวิตของสาวดอยเนาะค่ะก่อนอื่นเฮาก็สิขอนะคะเล่าความเป็นมาก่อนนะคะ สาวดอยคิดว่านะคะคติประจำใจเนาะค่ะเพราะว่าพ่อแม่ก็ปลูกฝังมาเนาะค่ะก็คือว่าคนเฮานะคะต้องสู้แล้วก็ขยันอดทนนะคะมุ่งมานะนะคะท้อได้แต่ห้ามถอยเด้อค่ะพี่น้องเฮาก็สิประสบความสำเร็จคือกันนะคะเมื่อก่อนตรงนี้นะคะพ่อแม่ก็เป็นมีมรดกไว้ให้เนาะค่ะเป็นแค่ที่ดินเนาะค่ะเฮาก็เป็นผู้สานต่อนะคะขอแค่ขยันนะคะมุ่งมานะก็อาจสิประสบความสำเร็จก็ได้นะคะถึงไม่มากไม่น้อยก็ภูมิใจในผลงานของเจ้าของนะคะอยู่แบบพอเพียงนะคะอยู่ให้มีความสุขนะคะว่ามาเบิ่งกันเด้อค่ะว่าสาวดอยมีอิหยังแหน่สำหรับชีวิตของเจ้าของนะคะเมื่อก่อนเนาะสาวดอยก็ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยไปหาเฮ็ดงานนะคะแต่สุดท้ายได้ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะก็กลับมาอยู่บ้านนะคะอยู่แบบพอเพียงนะคะกำลังใจคือสิ่งที่สำคัญเนาะค่ะนะคะว่ามาแล้วเรามาเฮ็ดหยังแหน่นะคะมาเบิ่งเด้อค่ะนี่ล่ะค่ะ นี่ก็คือเป็นร้านกาแฟนะคะร้านกาแฟเล็กๆของสาวดอยนะคะตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านของตัวเองที่ของตัวเองนะคะ ก็คือความพอใจนะคะมันก็บ่ได้มากบ่ได้มายแต่เราก็มีนะคะร้านน้อยๆนะคะมีธุรกิจเล็กๆของเราสามารถที่จะทำให้เราอยู่ได้นะคะสาวดอยก็มีความสุขแล้วนะคะนี่แหละค่ะ บรรยากาศภายในร้านเนาะค่ะนี่ค่ะก็นั่นนะคะ บ่ได้เลิศหรูเด้อค่ะอยู่แบบพอเพียงเนาะค่ะแบบธรรมชาตินะคะราคาเป็นกันเองนะคะ39 บาททุกเมนูนะคะนี่แหละค่ะ นี่คือบรรยากาศในร้านนะคะ มื้อนี้ฝนตกแน่เด้อค่ะพี่น้องบรรยากาศก็ดีนะคะ นี่ค่ะ อยู่นะคะนี่นั่งชิลๆนะคะอยู่บนยอดเขาเนาะค่ะ บรรยากาศนะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศชิลๆเนาะค่ะ อยู่บนยอดเขาเนาะค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศดีๆเนาะค่ะถ้าผู้ใดมีโอกาสก็แวะมาเด้อค่ะนี่ค่ะร้านกาแฟเล็กๆเนาะค่ะแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นความภาคภูมิใจเด้อค่ะที่เราสามารถเฮ็ดได้เนาะค่ะถึงจะไม่ใหญ่โตแต่ก็มีความสุขนะคะ ค่ะเรามาเบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะอันนี้เป็นบ้านของสาวดอยเด้อค่ะนี่บ่ขึ้นมาก็อยู่บนภูเขานะคะ นี่ละค่ะ ข้างล่างก็เป็นอำเภอนาแกเด้อค่ะพี่น้องนะคะ อำเภอนาแกนะคะ ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ตรงขึ้นมาเรื่อยๆเด้อค่ะ มาถึงอำเภอนาแกนะคะ ข้างที่ว่าการอำเภอนาแกจะเป็นถนนเส้นนี้เด้อค่ะ ตรงขึ้นมาเรื่อยๆประมาณ 3 กิโลหรือ 4 กิโลเมตรนะคะ ก็สิมาเห็นแบบนี้เนาะค่ะนะคะ จะเห็นเป็นบ้านแล้วก็ร้านกาแฟอยู่หม่องเดียวนะคะ อยู่หม่องเดียวที่นี่นะคะ ทั้งเทิงเป็นภูเขาเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็มีวัดแบบที่สวยงามอยู่สี่วัดเด้อค่ะ วัดอยู่บนภูเขานะคะ บนยอดเขานะคะ ผู้ใดมีโอกาสก็แวะเข้ามานะคะ มาแวะชมนะคะ ได้เลยนะคะ นะคะ ค่ะ วัดที่สวยงามมากๆเลยนะคะ คือวัดถ้ำสูงนะคะ แล้วก็วัดอุดมธรรมธารามนะคะ วัดถ้ำพระเวทนะคะ วัดถ้ำช้างเด้อค่ะ สวยงามนะคะ มีโอกาสมาเด้อค่ะพี่น้องนะคะ นี่แหละค่ะ จะให้มาชมวิถีชีวิตเด้อค่ะ อากาศดีเนาะค่ะ ธรรมชาติแบบนี้เลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ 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 มาแล้วก็จะเห็นป้ายร้านนี้เลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวซูมให้เห็นชัดๆก่อนนะคะ นะคะ นี่ค่ะ ชื่อร้านนะคะ โชคชาดาคอฟฟี่เด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ พี่น้อง นี่ก็คือกิจกรรมที่สองของสาวดอยเนาะค่ะ ก็คือมีน้องๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็เลี้ยงน้องๆนำเนาะค่ะ มื้อนี้ฝนตกเด้อค่ะ นี่ค่ะ ก็มีน้องๆด้วยเด้อค่ะ นะคะ ฝนตกเนาะค่ะ นี่ มื้อนี้เพิ่นมักฝนเด้อค่ะ น้องๆ นี่ค่ะ มีน้องๆด้วยเด้อค่ะ ให้ชมบรรยากาศเด้อค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เฮาก็อยู่แบบนี้นะคะ มีน้อง อันนี้น้ำเพชรกับแม่ใบตองนะคะ ฝนตกเด้อค่ะ สาวดอยเลือกที่สินะคะ อยู่แบบนี้นะคะ เฮาบ่มีแค่นี้ เฮามีไก่นำเด้อค่ะ ไก่บ้านนะคะ ที่จริงก็หลายๆเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อยู่แบบธรรมชาติ อันนี้ค่ะ ผู้ใดเคยเห็นอยู่ค่ะ ยุ้งข้าวหรือเล้าข้าวเด้อค่ะ นี่ สมัยโบราณนะคะพี่น้อง นะคะ นี่ค่ะ ไก่นะคะ มีไก่ มีอหย่างเนาะค่ะ <laughs> น้ำเพชรกับแม่ใบตองนะคะ และก็ต่อไปนะคะก็มีบ่อปลาเนาะค่ะบ่อปลาขนาดใหญ่เด้อค่ะ ของสาวดอยอยู่หลังบ้านเนาะค่ะ ก็จะใช้พื้นที่เนาะค่ะนี่ค่ะ ทั้งหมดเด้อค่ะในการ เฮ็ดบ่อปลาเนาะค่ะประมาณเด้อค่ะ5 ไร่เด้อค่ะ มีบ่อปลาทั้งหมด4บ่อเนาะค่ะ นี่ค่ะอันนี้บ่อที่1เนาะค่ะสาวดอยก็สิเลี้ยงเนาะค่ะ เราเอาสามารถเอาไว้กินแล้วก็เอาไว้จำหน่ายได้ด้วยนะคะสาวดอยสิเลี้ยงบ่อนี้ก็เป็นปลาดุกนะคะ ปลานิลเนาะค่ะแล้วก็ปลาทับทิมเนาะค่ะ แล้วก็ปลาบึกนำนะคะเพราะเพิ่นสามารถอยู่นำกันได้นะคะปลาบึกนี่ ใช้เวลาเด้อค่ะพี่น้องประมาณสัก3 ปีตัวเพิ่นสิใหญ่ส่ำน้องน้ำเพชรนี่เด้อค่ะนี่ค่ะเราก็จะนะคะเอาไว้จำหน่ายเป็นรายได้ที่ดีเด้อค่ะเพราะว่าร้านอาหารเพิ่นก็สิใช้คือกันเนาะค่ะนะคะส่วนราคาแพงพร้อมนะคะปลานิล ปลาในปลาดุกนี่ค่ะจะอยู่ที่ราคาเนาะค่ะที่เราขายส่งกันเนาะค่ะก็ประมาณสัก70 บาทเนาะค่ะเพราะว่าตลาดเพิ่นสิขาย85เนาะค่ะส่วนปลาบึกนี่กิโลประมาณ600 บาทนะคะแต่ใช้เวลาเนี่ยก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ขอแค่เราขยันมุ่งมั่นเนาะค่ะต่อให้พ่อแม่เรามีแค่ที่ดินเนาะค่ะขอให้เรามีที่เนาะค่ะเราก็สามารถสร้างเป็นรายได้ได้เนาะค่ะนี่ค่ะอยู่แบบพอเพียงเนาะค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ แล้วอันนี้ก็คือต่อไปก็เป็นสวนยางสาวดอยเด้อค่ะนี่ สวนยางนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นสวนยางเด้อค่ะ นี่ค่ะ สวนยางเนาะค่ะอันนี้สวนยางหมดเลยนะคะ ปกติตรงนี้ตรงที่ว่างๆนี่สาวดอยก็ปลูกนะคะแต่ก่อน ปลูกเป็นผลไม้เนาะค่ะที่เราขายได้ก็คือมีกล้วยเนาะค่ะกล้วยน้ำว้านี่บ้านเราขายดีค่ะมีผลไม้ก็มีมะม่วงเนาะค่ะที่เราปลูกได้เนาะค่ะมีเงาะมีลิ้นจี่เด้อค่ะนะคะทุเรียนก็เคยปลูกค่ะแต่ <laughs> บ่ประสบความสำเร็จนะคะบ่เป็นหยังเราก็เลือกอันที่แบบสำเร็จสำหรับเราเนาะค่ะแล้วก็พี่น้องมีสวนยางด้วยเด้อค่ะนี่ค่ะ สามารถสร้างรายได้ได้เนาะค่ะดีกว่าเราอยู่ซื่อๆเนาะค่ะแต่ละเดือนเพราะว่าเราบ่ได้มีอาชีพเป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะ <laughs> เราก็ใช้สมองแล้วก็ใช้ความขยันมุ่งมานะเนาะค่ะสร้างขึ้นเนาะค่ะให้มันได้เนาะค่ะนี่ค่ะมีสวนยางเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ สระปลาเนาะค่ะ แล้วก็สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญนะคะบ่อยากให้ทุกคนมองข้ามนะคะการปลูกข่าเด้อค่ะสาวดอยปลูกหน่อยเดียวหนึ่งเด้อค่ะพอทีนี้เพิ่นก็สิลามเป็นให้เต็มสวนเลยเนาะค่ะคือนี่คือ สิ่งที่สำคัญเพราะว่าข่านี่ ผักสวนครัวนี่ค่ะที่เรากินที่เราใช้ประจำนี่ค่ะ สร้างรายได้ให้เราอยู่ได้นะคะ เมื่อก่อนนี้บ่เคยคิดเนาะค่ะว่าสิเป็นแบบนี้ แต่ว่าทีนี้อันนี้แหละค่ะ คือเงินที่เราสามารถอยู่กินได้ทุกวันนะคะ ข่านี่แฮ่งใช้ประจำอยู่แล้วนะคะ เอาไปต้มไปแกงนะคะ ยอดเพิ่นก็ไปนึ่งนะคะ แม้แต่ดอกก็กินได้เด้อค่ะนะคะ นี่ค่ะ นี่คือผักสวนครัวเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ ตรงนี้คือผักกระเฉดเด้อค่ะพี่น้อง ผักบุ้งผักกระเฉดเนาะค่ะนี่ เต็มอยู่ในสระนี่อยู่นี่ค่ะ สาวดอยปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นรายได้เด้อค่ะ เดี๋ยวนี้เนาะค่ะ ขอให้เฮาขยันเนาะค่ะ ดูแลให้มันสวยงาม เพิ่นก็สิมารับซื้อถึงบ้านถึงสวนเลยนะคะ นี่ค่ะผักกระเฉดเนาะค่ะ แห้งเอาไปผัดเนาะค่ะ แห้งแซ่บเนาะค่ะ เดี๋ยวนะคะ สิให้เบิ่ง นี่แหละค่ะ เต็มอยู่ในนี้เลยล่ะค่ะ ผักบุ้งผักกระเฉดเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะ แบบผักกระเฉดแบบเอาแบบยอดใหญ่ๆเด้อค่ะ บ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะ นี่ใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ แบบพันธุ์ใหญ่ๆเนาะค่ะ เวลาไปผัดเนาะค่ะก็แซ่บ แล้วก็ท้องตลาดเพิ่นก็ต้องการนำเนาะค่ะ นะคะ เอาพันธุ์แบบใหญ่เลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ นะพี่น้อง และนี่ก็คือสิ่งสำคัญเนาะค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจของสาวดอยอยู่อย่างหนึ่งเนาะค่ะ เนาะค่ะ มรดกของพ่อนะคะ ที่ดินของพ่อเนาะค่ะ ที่เพิ่นมอบให้อุดมสมบูรณ์อีหลีพี่น้อง นาสาวดอยเด้อค่ะนี่ เบิ่งเด้อค่ะ ที่ว่าเพิ่งดำยังบ่ฮอดอาทิตย์เด้อค่ะพี่น้อง แค่ 5 มื้ออะ ต้นข้าวนี่เขียวเนาะค่ะ บอกตามตรงเด้อค่ะ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเด้อค่ะ เอาปุ๋ย แม่นบ่ฮึเว้าถูก ใส่ปุ๋ยธรรมชาติเด้อค่ะ ขี้งัวขี้ควาย บอกเลยว่าของน้องบุญโชค น้องน้ำเพชร แม่ใบตองนะคะ ที่เอามาใส่นาแค่นั้นเลยค่ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยแม้แต่นิดเดียวเด้อค่ะ มีแต่ปุ๋ยธรรมชาติเนาะค่ะ มูลน้องๆเนาะค่ะ นี่เบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ แค่อาทิตย์ บ่ฮอดอาทิตย์ค่ะ 5 มื้อเด้อค่ะ นี่ นี่ค่ะ เบิ่งความอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะ พุ้นเด้อค่ะ แล้วอีกอย่างเนาะค่ะ ที่ของสาวดอยเนาะ ข้างหลังนู้นเด้อค่ะ ที่เราเห็นอยู่อันนั้น พุ้นก็คือติดกับห้วยเนาะค่ะ ผู้ใดรู้จักห้วยบ่คะ เป็นลำห้วยรอบที่นาเลยค่ะ นี่ค่ะ รอบทิศแบบนี้เลยค่ะนะคะ จากนี่นะคะ รอบไปเลย รอบไปทางนู้นนะคะ เพราะว่าพอตรงมาทางนี้เนาะค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นถนนใหญ่เนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ มีความโชคดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีฝายน้ำล้นด้วยนะคะ ถ้าท่านใดเนาะค่ะ เข้าไปเบิ่งเนาะค่ะ เข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้เลยนะคะ สาวดอยก็ถ่ายให้เบิ่งอยู่ ถ้าสิย่างไปก็ไกลไกลพี่น้องเอ้ย พุ้น ไกลอยู่เด้ค่ะ เพราะว่าพื้นดินทั้งหมดนี่ก็กว้างขวางอยู่นะคะ สามารถเข้าไปดูคลิปเก่าๆได้เลยเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ อยากเอามาเนาะค่ะ ให้กำลังใจเพื่อนๆหลายๆท่านเนาะที่กำลังท้อแท้เนาะค่ะ เพราะว่าด้วยเศรษฐกิจของเมืองไทยเราตอนนี้ก็ย่ำแย่เนาะค่ะ อยู่แบบไหนอยู่ให้เป็น อยู่แบบไหนอยู่ให้ได้ อยู่แบบไหนให้เป็นกำลังใจ มีแรงต่อสู้เนาะค่ะ อยู่แบบพอเพียงดีที่สุดเนาะค่ะ เราต้องลดเนาะค่ะ ลดทุกอย่างที่เราเคยมีหรือว่าเคยประสบความสำเร็จมานะคะ ลดลงจักหน่อยเนาะค่ะ ลดลงแล้วมันก็สิอยู่ได้เนาะค่ะ นี่แล้วมันก็สิมีความสุขเนาะค่ะ ให้คิดว่า เฮาก็เนาะ มีมือมีเท้าเนาะค่ะ เราสามารถทำมาหากินได้เนาะค่ะ ลองลงมือทำดูนะคะ เผื่อมันสิสำเร็จเนาะค่ะ เอาละค่ะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆนำแหน่เด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ บ้านพี่เมืองน้องของเฮานะคะ ฝั่งไทย ฝั่งลาว และก็ต่างประเทศนำเด้อค่ะ ที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆมาโดยตลอดเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้พอแล้วค่ะ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปต่อๆไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สู้ๆนะคะ ทุกๆท่านเนาะค่ะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ